สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่ส่องพระส่องบุญ
มา ส่องพระส่องบุญ
ตอนนี้เราผ่านมาถึง อี พี ที่ สิบสี่ แล้วนะครับ
อันนี้ก็เป็นเสือแปลกอีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับ อันนี้เสือแปลกอีกตัวหนึ่ง
สวยนะอาเตีย
ตัวนี้สวยฮะ ตัวนี้มันโค้ง มัน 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 มันงอโค้งฮะ นี่ก็หน้าการแกะเขาเนี่ยหัว แต่หัวดูแล้วหัวมันจะเล็กนะแต่เหมือนกัน
น่าจะช่างคนละช่างแล้วนะอาเตีย
คนละคนละช่างอีกช่างหนึ่ง เพราะว่าหน้าตาตรงหัวเนี่ยมันจะเล็ก
นะครับ
แต่ว่ารูปทรงทุกอย่างก็เหมือนเดิมเกินให้ดูว่า
อันดับแรกคือ
สีว่ามันได้แล้วมันละเอียดอย่างนี้ปุ๊บเราเอามันขึ้นมาดู เอาขึ้นมาปั๊บส่องดูก็ดูหน้า ของเสือ นะครับ เขี้ยวเสือตัวนี้เราดูอ่านี่อันนี้ เขี้ยวเสือตัวนี้เป็นเขี้ยวเสือหุบปากนะครับ เราจะดูว่าหน้าแมว หูหนู ตาลูกเต๋าตามสเต็ปนะครับ พอได้ปุ๊บ ครับเราก็ดูดูไอ้ยันนะฮะเสือตัวนี้แปลกนะฮะก็มีมีมีลูกอยู่หน้าท้องเหมือนกันนะฮะทีนี้เราก็มาดูยัน ยันตัวนี้อ่าตรงตรงน่องนะส่วนใหญ่จะเป็นตัวเลอะเรือใช่ครับเลอะเรือเลอะเรือเขาจะกลับหัวกลับหางนะฮะ
ลือ ลือลือใช่ไหมอาเตีย
มีสองฝั่งนะ นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ตรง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 ไอ้ไอ้แข้งนะฮะมันจะยันจะจะลงด้วยยันอุนะฮะตัวลูกมันก็มีลงยันอุเหมือนกันนะบางที แล้วก็ตรงตรงไอ้ไอ้ไอ้คางนะคางเนี่ยจะต้องมีเป็นยันเลขเจ็ดไทยนะต้องมี ต้องมีนะครับ
ส่วนใหญ่นะอาเตีย
ทุกตัวฮะต้องมีต้องมีต้องมีทุกตัวฮะ
ทุกตัวเลยใช่ไหมครับ
นะ แล้วก็มาดูดูลักษณะปุ๊บพอเราได้ปุ๊บตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็เป็นหางเอสนะครับที่เขานิยมเล่นกันนะครับหางเอส แล้วก็มาดูใต้ฐาน นะครับใต้ฐานนี่ฮะสังเกตเลยนะฮะใต้ฐานส่วนใหญ่จะลงยันด้วยกันสาม สาม สามตัวยันด้วยกันนะฮะก็มียันสาริกาหรือยันกอย่านะครับแล้วก็ยันอุ นะครับแล้วก็มียันเลอะเลอใต้ฐาน ทุกทุกครั้งนะที่จะลงก็จะมีสามยันด้วยกันนะฮะ นะอันนี้เสือเป็นเสือหุบปากนะครับส่วนใหญ่ที่ให้ดูก็เป็นเสือที่อาปากแต่ตัวนี้คือเสือหุบปากก็ช่างอีกช่างนึงก็เหมือนแกะนะครับ
นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นผมมองว่าอีกเป็นอีกช่างหนึ่ง
ใช่เป็นอีกช่างหนึ่ง
ส่วนที่เราเห็นประจำแรกๆนะฮะ ก็จะเป็น
อ่า
อีกช่างแนวแนวนี้
ใช่ตัวอาปาก
คล้ายกัน
นะ
มากทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าแค่ว่าอ้าปากกับรูปทรงหน้าตาเนาะอาเตียเนาะ
ใช่ครับผม
จากนั้นก็เป็นอีกหนึ่ง
นะ
อี พี นะ
นะครับแล้วลองก็อย่างที่บอกนะให้ดูว่าอันนี้
ครับ
นะครับให้ให้ชมนะเขี้ยวเอ่ออันนี้คือเขี้ยวหมูป่านะฮะหมูป่าเขี้ยวตัน อันนี้เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน อันนี้เขี้ยวหมีแต่ไม่ชักไม่ทราบที่นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานนะครับให้ให้ดูชื่นชม นะครับโทนสีเห็นไหมฮะส่วนใหญ่เนี่ยเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานเนี่ยนะมันจะออกก็เรียกว่ามีมีมิตินะฮะ เขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานที่ช่างเขาแกะเนี่ยส่วนใหญ่จะมีมิติ นะแกะสวยมาก
ครับ
นะครับ จะถ้าเราเอาเอาของของที่บอกว่าไม่ใช่ของหลวงพ่อปานมามาดูเนี่ยนะงานแกะของเขานี่ตื้น ไม่ลึกนะครับความคมชัดไม่มีอันนี้ถือว่าคมชัดมากนะถ้าไปที่ไหน เห็นก็สามารถเช่าซื้อได้แต่ว่าอยู่ที่ราคานะครับราคาก็อย่างที่เราบอกแล้วต้องต่อรองกันเพราะเขี้ยวเสือพวกนี้นะต่อไปจะยิ่งยิ่งหายากขึ้นทุกทีเพราะว่าส่วนใหญ่จะอยู่กับผู้สะสมเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานเนี่ยเขาเห็นเขาเก็บนะฮะนะครับก็ก็ก็เช่าหาเอาไว้นะครับไม่ต้องว่าตัวเล็กตัวใหญ่ถ้าดูแล้วว่าแท้ถ้าเราชอบก็เช่ามาเลยครับ
ครับ ครับ
นะครับ
นะครับ นี่ก็เป็นอีก อี พี หนึ่ง
ครับ
ที่
อี พีที่
ชวนติดตาม
ใช่ครับผม
ก็ฝากทุกท่านติดตามช่อง
นะ ส่องพระส่องบุญนะครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากคร
คัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ